สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ เราก็พาพวกเรามา เดินงาน Wonderfruit เทศกาลอินทผลัมตลาดไทนะครับ เป็นตลาดการตลาดกลางค้าส่งอินทผลัมใหญ่ที่สุดแห่งแรกในประเทศ นะครับก็คืออยู่ที่ซอย ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ นะครับ อินทผลัมนะครับ ก็ อยู่ ด้านหลังเรานี่นะครับ ด้านหลังด้านหน้าด้านข้าง ก็จะเป็นตลาดค้าส่งอินทผลัมเดี๋ยวเรามาดู อันนี้คือเขาจัดเป็นช่อๆจัดใส่ถุงไว้ ก็คือ ขายเป็นช่อเลยยกช่อเลย เนี่ย ยกช่อๆ ตามร้านเนี่ยครับ อันนี้คือ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ เขาบอกอินทผลัมนี่เป็น ผลไม้ที่มีคุณค่าทางอาหารสูงเลยนะครับ มีวิตามินสูงมาก นี่
เอาของพี่เอสยกก็
เรา เราจะเคยเห็นที่เป็นอินทผลัมอบแห้งใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นอินทผลัมสด
เราเราชอบไปตรงนี้เราหน้าเราไปแล้วเรารู้มา พี่เอสยกไปไหนไว้นู่นใช่ไหม
นี่ เขาจะมีบอกไว้เลยช่อหนึ่งกี่กิโล สิบสองโลสิบสี่โล อันนี้เขาขายยกช่อเลยใช่ไหม
ค่ะขายยกข้อค่ะแบบเป็นเป็นกล่องก็มีค่ะ
อ๋ออย่างอย่างยกช่อนี่ตกแล้วกิโลเท่าไหร่นะครับ
อันอย่างนี้ร้อยเจ็ดสิบจ้ะ
ครับอ๋อ
ตามตามไซส์ตามเบอร์ค่ะ
จ้ะ แล้วถ้าถ้าเป็นกล่องด้านนู้นก็คือ
เป็นกล่องก็กล่องละแปดสิบ
อ๋อสำหรับคนที่แบบซื้อไปทานเนาะ อันอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเอาไปขายใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ นี่มันจะมีสำหรับพวกพ่อค้าแม่ค้าที่เอาไปขาย ก็จะขายยกช่อแบบนี้อย่างเงี้ยช่อเนี้ยเขาจะเขียนไปเลยว่า ยี่สิบเอ็ดจุดห้า กิโล นะครับ อย่างช่อนี้ก็ สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ เนี่ยกิโลนึงก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ยกช่อแบบนี้เลยใหญ่ๆเลยครับ ส่วนนั้นที่เป็นกล่อง ก็คือสามารถซื้อปลีกนะครับ กล่องละแปดสิบบาท ก็คือ ไม่ต้องซื้อแบบ มากๆนะครับเอาไปกินได้ นี่ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่ง ร้านต้นฝ้ายตลาดไท ยุทธพร นะครับ อ่านี่เป็นหนึ่งร้านนะ เรามาดูร้านอื่นๆมีร้านเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่ง นี่ประมาณนี้เลยห่อ อันนี้เก้ากิโลจุดสี่ เก้ากิโลสี่ เก้าโลสี่ขีด ส่งก็กิโลละประมาณร้อยกว่าบาทครับคงไม่ต่างกันมาก ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบ อันนี้ก็จะแบบ เป็นที่มันไม่ได้เป็น เป็นพวงนะครับ
ได้ เป็นลายใช่ไหมเป็นลายอ๋อ
ไอ้สีสีน้ำตาลนี่ก็อินทผลัมเหรอครับ ใช่ปะ
ใช่เหมือนกันแต่สีแดงสีขาว
อ๋อแต่มันคนละคนละพันธุ์กันนี้ใช่ไหมแล้วอันไหนมันหวานกว่ากันนะครับ
หวานเหมือนกันอร่อยเหมือนกัน
อ๋อ หวานเหมือนกัน
ลายเนี่ย
แต่มันคนละแบบกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไปกินเอาไปกินได้
สีน้ำตาลก็มี
กินจะเอาลายอร่อย
อันนี้กล่องละเท่าไหร่ครับ ร้อยยี่สิบไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสีพันธุ์อะไรอ่ะ
อร่อย
พันธุ์อะไรนะ
ปลาฮีแดง
อะไรนะ
ปลาฮีแดง
ปลา
ฮีแดงปลาฮีแดง
อ๋อเป็นชื่อพันธุ์ของมันเนาะอ๋อ
นี่นี่ก็ปลาฮีเหลืองสีเหลือง
อ๋อเป็นชื่อพันธุ์ของมัน
ก็มีหลายพันธุ์
พันธุ์สีเหลืองเขาเรียกชื่อว่า
ไอ้ปลาฮีเหลือง
ปลาหีเหลือง
ครับผม
ไอ้นี่
ปลาฮีแดง
อ๋อก็คือตามสีมาเลยเนาะ <laughs> ขอบคุณครับราคาเท่ากันปะ
อันนี้แปดสิบบาทอันนี้ร้อยยี่
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้
ไม่แพงกว่า
อันนี้จะสูงกว่าอ่า น้ำหนักก็ประมาณกิโลนึงได้ไหม
เท่ากันเลยครึ่งโล
อ๋อครึ่งโลอ๋ออันนี้อันนี้แปดสิบ แต่อันนี้ร้อยยี่สิบต่อกล่อง อันนี้ราคาสูงกว่า
ครับ
โอเค นี่ก็เหมือนกัน เตรียมรอไว้ขายหมดเลย อินทผลัม มีอยู่สองล็อกนะครับล็อกยี่สิบสี่ กับล็อกยี่สิบสามตลาดไท นี่ อันนี้ กิโลหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับก็คือยกช่อเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน กิโลละร้อยยี่สิบ ช่อนี้ก็ห้ากิโลสามขีด เนี่ยทั้งช่อเลย ทั้งช่อเลย อันนี้ก็สิบสามกิโลสองขีด มีช่อเล็กช่อใหญ่ แตกต่างกันไป อันนี้ก็จะเป็น เป็นที่ไม่ได้เป็นช่อนะครับเป็นลูกๆ
ใช่ใช่ใช่ ใช่จะได้ใช่ใช่
กี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนค่ะ
เออหล่อเลย หลานชายหลานชาย
รอเลยหลานชายหลานชาย
เอ่อหลานหลานป้าเหรอ
ค่ะ
หลานป้าป่ะ
ค่ะ
เออ
ใช่ใช่
อันนี้อันนี้กิโลเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ อันนี้ร้อยแปดสิบกับร้อยหกสิบ
อ๋อ มีสองราคาเนอะแล้วแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรายกช่อเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วอย่างแม่ค้าเขาไปขายสักเท่าไหร่ไม่รู้นะ
อันนี้เบอร์นี้ถ้าขายยังตามก็สองร้อยห้าสิบ
อ๋อไอไอร้อยแปดสิบเนี่ยนะ
ค่ะ
อ๋อ
อย่างถูกสุดๆเลยนะ
ใช่ไหม
สองร้อยห้าสิบ
โอ้โหเพราะลูกมันใหญ่เนาะ
เบอร์
เบอร์
A บวก
อ๋อนี่เบอร์ A บวกเห็นไหมถ้าเราอยู่ใกล้ๆนะลูกใหญ่มากเลย
ใช่ใหญ่ใหญ่
โอ้โห แล้วแล้วไอ้ที่มันสีอีกสีหนึ่งสีน้ำตาลเนี่ยมัน
อ๋อเดี๋ยวนี้อันนั้นส่งสองร้อยกว่าสองร้อยสี่สิบ
อันนั้นจะแพงกว่าใช่ไหมเขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะครับ
แพง มันมีรอยผ่านนะพี่
ไอ้ที่แดงๆอ่ะ
ใช่มีรอยผ่าน
ใช่ไหมอ๋ออ๋อมันจะอร่อยกว่าเหรอถึงแพงอ่ะ
มันก็หวานกว่ามันไม่ค่อยเลือกแต่คนชอบอ่ะ
แล้วแต่คนชอบเนอะแต่ราคาจะสูงกว่า
ใช่ สูงกว่า
อ๋ออันอันนี้ร้อย ร้อย
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ทางนี้ร้อยหกสิบ
อ๋อ มันจะลูกใหญ่ดี เวลาเขาไปขายเขาก็ไปขายเป็นช่อแบบเนี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัดตัดแล้วแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
อืม มันมีกี่เดือนครับไออินทผลัม
สามเดือน
เริ่มตั้งแต่เดือนนี้เดือนแรกเลยใช่ไหม
ค่ะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วอ่ะ
อ๋อตั้งแต่เดือนแล้ว
ใช่
มิถุนากรกฎาก็เดือนหน้าก็หมดแล้ว
ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
นี่ประมาณนี้เลย
เป็นทอร์ปิโด
ก็จะมีอยู่สองซอยนี่แหละครับ ที่ขายอินทผลัม อินทผลัมก็ น่าจะหมดเท่านี้แล้วครับผม ก็จะมีสามเดือนเริ่มตั้งแต่เดือน มิถุนากรกฎาสิงหา นะครับก็จะหมดหน้าของมัน โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่าน ช่วยกดติดตามช่องด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วเราค่อยพบกัน คลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับทุกท่าน